สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ มาเช็คดวงกันหน่อยเนาะว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไงนะคะ นับจากวันนี้วันที่ฟังคลิปนะคะ ไปจนถึงสิ้นปี 68 ชีวิตจะเป็นยังไงจะเจอกับสถานการณ์อะไรบ้างนะคะ ให้ดูเป็นแนวทางไปเนาะ ไม่ต้องไปจริงจังซีเรียสอะไรมากนะคะ เป็นดวงรวมนะ มาดูกันนะ ขอพลังงานชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะ เกณฑ์การแบ่งราศีแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปเข้าไปดูได้ทุกๆคลิปเลย มา ดูกันพลังงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ มาเปิดพลังงานของคุณกัน10คทานะคะ ใบแรก 3ถ้วย Chariot 6 เหรียญนะคะ แล้วก็เป็น High Priestess สุดยอดนะคะ แล้วก็เป็น Queen of Wands Major มาอีกแล้วนะคะ เป็น The Star ตำแหน่งนี้ แล้วก็ 7 เหรียญ Justice สุดท้ายเป็น Judgment โอ้ Major ขึ้นเยอะมากนะคะ ทั้งหมด 5 ใบเลย โอ้ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ใบแรกเนี่ยขึ้นมาเป็น 10 คทาเนาะ สำหรับชาวตุลนะคะ ปัญหาหน่วงหนักบางคนเป็นหนี้สินการแบกรับแบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือหมายถึงในเรื่องของภาระอะไรต่างๆ นานา หรือหมายถึงการทำงานหนักก็ได้นะคะสำหรับบางคนบางท่านทำงานหนักนะ ต้องมีในเรื่องของความรับผิดชอบที่มันค่อนข้างเยอะอะไรแบบนี้ หรือบางคนน่ะ อาจจะไม่ได้มีภาระอะไรเลยนะ แต่อาจจะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพ คือสุขภาพหลังแบบนี้ก็ได้ ปวดหลังเจ็บหลังแล้วชอบไปยกไปแบกอะไรบ่อยๆ แบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่สถานการณ์อันใกล้นะที่แม่หมอเห็นเนี่ยสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลแล้วเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะ มีการเฉลิมฉลองความรื่นเริง ความสุข นะคะ ความสุขการประสบความสำเร็จการได้ฉลองชัยชนะ บางคนเป็นแบบนั้นเลยนะคะ เห็นไหมว่าจะมี3ถ้วยขึ้นมาเหมือนมันเป็นช่วงเวลาของความสนุกสนาน การเข้าสังคมการพบปะผู้คนช่วงนี้คุณอาจจะเข้าสังคมบ่อย เข้ากลุ่มเพื่อนบ่อยแบบนี้เป็นต้น เป็นช่วงเวลาที่คุณมีไฟมากๆเลยนะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลต้องบอกแบบนั้นนะ มีไฟในเรื่องของเก่งในเรื่องของการเข้าสังคมมันเป็นแบบนี้นะ การ ปรับตัวการอยู่กับผู้คนน่ะเป็นลักษณะนั้นนะคะ ลักษณะของความสนุกสนานความบันเทิงต่างๆ บางคนก็คือไปงานเลี้ยง งานขึ้นบ้านใหม่นะ มันมีความสุขมันมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้น นะ พื้นดวงนะของชาวราศีตุลลัคนาตุลจริงๆแล้วตุลเนี่ยเป็นคนที่ คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นคนที่เหมือนคนมีญาณหยั่งรู้อ่ะเป็นคนที่มี sixth sense แรงนะคะสามารถคาดเดาเหตุการณ์หรืออะไรได้อย่างแม่นยำเพียงแค่คุณมองปราดเดียวคุณก็เข้าใจแล้วตุลเป็นแบบนั้นเลย นะคะ เป็นพวกเขาเรียกอะไรนะ มีสองอารมณ์ด้วยนะเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนได้ง่ายอารมณ์เปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะบทจะ เขาเรียกว่าอะไรนะบทจะแบบปลีกวิเวกอะอยู่คนเดียวอะ เก็บตัว ก็เป็นแบบนั้นแต่บทจะเข้าสังคมก็คือจะเป็นอีกคนนึงเป็นอีกรูปแบบนึงไปเลย แต่บทที่จะเก็บตัวจะปลีกวิเวกอยู่คนเดียวคุณจะเป็นอีกคนนึงไปเลยเช่นกันเหมือนคุณมีบอกสองบุคลิกที่มันแตกต่างกันอย่างชัดเจน มีขาวกับดำในตัวแบบเนี้ย เป็นลักษณะนั้นแต่คุณมีในเรื่องของเซนส์สัมผัสลางสังหรณ์ที่แม่นบางคนก็ในช่วงเนี่ย6 เดือนหลังเนี่ยคุณก็อาจจะไปพบเจอสิ่งลี้ลับอะไรแบบนี้ก็ได้ที่มองไม่เห็นแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะชาวราศีตุลลัคนาตุลมีเกณฑ์ที่จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็ตามที่ก่อนหน้านี้มันถูกปิดกั้นมันทำให้คุณมองไม่เห็นโอกาสไม่เห็นความจริงหรือว่าไม่เห็นอะไรต่างๆนานานะคะแม่หมอมองว่า มันถึงเวลาแล้วนะมันถึงเวลาแล้วที่เขาเรียกว่าตื่นรู้อ่ะเข้าใจไหม มันถึงเวลาแล้วที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลจะตื่นรู้กับหลายๆเรื่องที่ก่อนหน้านี้ทำไมไม่เคยรู้ไม่เคยสังเกตไม่เคยเห็นเลยแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ อีกมุมหนึ่งถ้าชาวราศีตุลลัคนาตุลมีปัญหาสุขภาพหรือปัญหาอะไรก็ตามเดี๋ยวจะได้รับการรักษาได้รับการเยียวยาด้วยนะคะ มันเป็นลักษณะนั้นนะบางคนเป็นในเรื่องของสถานการณ์ความจริงจะปรากฏเนี่ยมันติดกับไพ่ Justice ถูกปิดตาอันนี้ขึ้นมาด้วยนะ แม่หมอจะบอกว่าเดี๋ยวคุณจะได้รู้ความลับรู้เหตุการณ์อะไรบางอย่างความจริงจะปรากฏอาจจะเกี่ยวกับตัวคุณเองอาจจะเกี่ยวกับคนรอบข้างใดๆก็ได้ด้วย เนี่ยมันเป็นลักษณะนี้เลย นะคะ เป็นเกี่ยวข้องกับ อะไรอะ เกี่ยวกับจิตวิญญาณก็ได้ความตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณเป็นไปได้การเงินเดี๋ยวจะฟื้นตัวนะคะการเงินเดี๋ยวจะฟื้นตัวมีทั้ง อันนี้อะไร6เหรียญ6เหรียญกับ7เหรียญนะคะการเงินเดี๋ยวจะฟื้นตัวดีขึ้นมาด้วยเช่นกันไม่ว่าจะใดๆก็ตามอาจจะมีคนช่วยเหลือให้หยิบให้ยืมนะคะแต่เนื่องด้วยจากการเงินของคุณที่เคยลงทุนเอาไว้เดี๋ยวมันจะงอกเงยออกดอกออกผลนะมันก็เป็นลักษณะนั้นให้ได้ เอามาใช้อ่ะ นะเป็นแบบนี้นะคะ ปล่อยวางบ้างสิ่งที่แม่หมอมองเห็นเหมือนชาวราศีตุลลัคนาตุลไม่ค่อยปล่อยวางสักเท่าไหร่ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ค่อยปล่อยวางเนี่ย คุณจะเป็นอะไรที่เหนื่อยหนักนะคะเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนั้นนะความคิดของชาวตุลจะค่อนข้างห้าวๆหน่อยลุยๆหน่อยเป็นลักษณะนั้นฝ่าฟันปัญหาไม่ค่อยยอมแพ้เดินทางบ่อยนะคะ จะมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างที่เดินทางไปที่ที่ไม่เคยไปแบบนี้ก็ได้นะคะหรืออีกมุมนึงมันอาจจะเป็นในเรื่องของความคิดที่คุณจะลุยในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการงานในเรื่องของชื่อเสียงมันเป็นแบบนั้น การงานมีเกณฑ์ที่จะดีมากๆความรับผิดชอบอาจจะมากขึ้นนะคะ ความรับผิดชอบอาจจะมากขึ้นเหนื่อยกับงานมากขึ้นแบบนี้ก็ได้แต่ตัวคุณเองยังมีไฟในเรื่องของการทำงานแล้วการทำงานก็ประสบความสำเร็จด้วยมันเหมือนกับว่าครึ่งปีหลังเนี่ยคุณลุยน่าดูเลยคุณสู้น่าดูเลยแล้วคุณก็จะได้ รับการประสบความสำเร็จการเฉลิมฉลองมีชื่อเสียงโด่งดังเด่นดังขึ้นมา ชาวตุลดีทั้งในเรื่องของการงานดีทั้งในเรื่องของการเงิน นะคะ แล้วก็อีกในเรื่องของความรักบ้างความรักถือว่าโอเคไหมโอเคอยู่ใครที่ไม่เคยคุยกันมาก่อนหน้านี้คือเหมือนกับว่าอยู่ด้วยกันแต่ไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันจะคุยกันมากขึ้นจะให้โอกาสจะให้อภัยมากขึ้นเหมือนกับชาวตุลจะตื่นรู้อะไรบางอย่างนั่นแหละนะคะ แล้วมันทำให้เกิดแบบ ปณีประนอมยอมความหรือใดๆใดๆก็ได้เนี่ยมันจะทำให้เป็นแบบนั้นคือเรียกว่ามันอ่อนลงถ้าก่อนหน้านี้นะใครแบบ เขาเรียกอะไรงัดข้อกันบ่อยอะนะอันนี้กรณีคนรักที่มีคู่อะเนาะ นะคะมันก็จะมีการที่แบบ คุยกันมากขึ้นคุยกันมากขึ้น แล้วก็มันนิ่งกันมากขึ้นนิ่งนี่หมายถึงนิ่งในทางที่ดีนะมันจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ ไม่โวยวายโหวกเวกใส่อารมณ์ใส่กันอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครมีปัญหาในเรื่องแบบนี้ก็จะบอกเลยว่าครึ่งปีหลังนี้มันจะดีขึ้น นะคะแล้วก็ คนโสด อาจจะมีเกณฑ์ได้ไปปาร์ตี้ด้วยกันด้วยนะเนี่ยนะคะ คนโสดมีเสน่ห์นะคะจะมีคนมีเสน่ห์เข้ามาในชีวิตคุณด้วยนะ คนโสดอาจจะมีตัวเลือกเข้ามานะคะมีตัวเลือกเข้ามาหลายคนเนาะความรักมันจะมีนะมันจะมีเข้ามาแต่ตอนนี้ก็อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะรับไหมเพราะสิ่งที่แม่หมอเห็นคุณอาจจะยุ่งกับงานหรือว่าคุณมีปัญหาส่วนตัวกำลังต้องเคลียร์หรือกำลังต้องแบกรับอะไรบางอย่างแบบนี้คุณอาจจะ ไม่ได้สนใจความรักมากนักอะนะแต่ถามว่ามีเข้ามาแล้วก็เป็นโชคดีด้วยนะเกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะมีโชคนะคะมีโชคความรัก นะก็เป็นลักษณะนั้น ในเรื่องอะไรอีกสุขภาพ มีอะไรการปวดหลังนะคะปวดหลังปวดเอวส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับลำตัวเนาะ จะเป็นเกี่ยวกับลำตัวนะคะจะปวดเจ็บ เนี่ยอะไรพวกนี้นะเน้นไปที่หลังเลยนะเด่นชัดมากๆนะคะ นอกนั้นแม่หมอก็ยังไม่เห็นมีอะไรอ๋อสายตานะคะสายตาระวังเกี่ยวกับเรื่องของการตัดแว่นก็ได้ผ่าตัดก็ได้นะแล้วแต่เลยเป็นไปได้เช่นกัน แก้เคล็ดก็ไปตัดแว่นซะอะไรแบบนี้ อะไรอีกอ่ะไม่เป็นไรนะคะ อ๋อสิ่งที่ควรระวังนิดนึงระวังเรื่องคดีความด้วยนะการรื้อฟื้นนะคะการรื้อฟื้นคดีความขึ้นมาอันนี้ต้องระวังนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันอีกหนึ่งสำรับนะคะมาดูซิสำรับนี้จะ บอกอะไรนะคะ อันนี้ก็เกี่ยวกับคนที่อาจจะมีเรื่องมีราวอะไรแบบก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะมาดูกันต่อนะคะชีวิตคุณจะเป็นยังไงอีกนะในปี68นะ ไม่ใช่สิจากวันนี้ถึงสิ้นปี68มาดูกันนะคะ ชีวิตชาวตุล แมงสี่หูห้าตา โอ้ดีนะเนี่ย แมงผู้คำหลวงนะคะแมลงผู้คำหลวง <laughs> เผาพริกเผาเกลืออันนี้ต้องระวัง โอ้ผีห่านะคะ สวดถอน ชาว ราศีตุลลัคนาตุลแม่หมอจะบอกว่ามันมีในเรื่องของกรรมเก่านะคะกรรมเก่ากงกรรมกงเกวียนแบบนี้เป็นต้นที่มันจะเกิดขึ้นได้นะคะที่มันจะ สะท้อนย้อนกลับมาหาคุณแบบนี้นะคะ แต่ถามว่ามันมีทางแก้ไหมของชาวราศีตุลมันมีทางแก้นะคะเพราะมันมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาสวดถอนนะไพ่ใบนี้เนี่ยอาจจะหมายถึง ตัวคุณเองอ่ะอาจจะต้องไปทำบุญนะสร้างบุญสร้างกุศลอะไรบางอย่างนะคะโดยเฉพาะสวดมนต์นั่งสมาธินี่แหละดีที่สุด นะคะจะทำให้คุณแคล้วคลาดนะจากอกุศลกรรมที่เคยทำไว้เนี่ยมัน จะย้อนกลับมานะบางทีอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพโรคติดต่อเชื้อไวรัสการติดเชื้อ นะได้ด้วยนะคะไพ่เนี้ยคือกงกรรมกงเกวียนกรรมมันสะท้อนย้อนกลับมาแบบนี้เป็นต้น นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำบุญอะไรได้ให้รีบทำการสาปแช่งความเครียดแค้น ถึงได้มีไพ่พระพรหมขึ้นมาใบแรกไงเกี่ยวกับในเรื่องของการให้อภัยให้อโหสิกรรม นะคะพระพรหมใบนี้ขึ้นมาก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นลักษณะนั้นนะ ไพ่จองเวรจองกรรมขึ้นมาที่ต้องระวังก็คือหนึ่งในเรื่องของโรคภัย นะคะในเรื่องของการถูกอาฆาตเครียดแค้นถูกจ้องทำร้ายโดนทำร้ายแบบนี้ นะคะการสาปแช่ง ต้องระวังแต่ ชาวตุลมีบุญกุศลบางอย่างคุ้มครองอยู่นะคะแต่ อยากให้คุณทำเพิ่ม อยากให้คุณทำเพิ่มนะคะถ้าใครทำทุกวันอยู่แล้วดีมากๆนะคะแม่หมอจะบอกว่าก็ไม่ต้องกลัวเลยอาจจะโดนแบบเล็กๆน้อยๆนะเป็นกรรมเก่าหรืออะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้อาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายอาจจะเจ็บป่วยติดเชื้อนิดหน่อยแล้วก็หายแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่สำหรับบางคนบางท่านอาจจะต้องทำมากหน่อย ไพ่ใบนี้มีดวงธรรมจักรขึ้นมาหมายถึงว่าการได้รับชัยชนะหรืออันตรายต่างๆนานาทำร้ายไม่ได้แต่ไพ่ใบนี้เขามีเงื่อนไข คือว่าคุณต้องมีศีลธรรมนะคะคือเรียกว่าคุณต้องเป็นคนดีอ่ะคุณต้องประพฤติธรรมอ่ะ นะ ประพฤติธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิฟังธรรม ให้ทานได้หมดเลย ตรงนี้จะเข้ามาช่วยป้องกันหรือปกป้องคุณได้นะคะแล้วคุณจะหลุดพ้นในที่สุดแต่ต้องทำนะแม่หมอบอกเลยนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ ต้องระวังนะกรรมมันจะให้ผลกรรมไม่ดีนะมาดูกันต่อนะคะ ชีวิตคุณจากนี้จะเป็นยังไงอีกนะคะ พระรามขึ้นมาเป็นเทพบุตรยุติธรรมนี่สืบชะตาใครทำคุณงามความดีเอาไว้เนี่ยแม่หมอจะบอกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองบุญกุศลของตัวคุณเองนั่นแหละปกป้องคุ้มครองนะคะ ทำยังไงได้ผลอย่างนั้นเทพบุตรยุติธรรมขึ้นมามันเป็นเหมือนการตัดสินด้วยเช่นเดียวกันตัดสินชะตานะถูกผิดดีชั่วแบบนี้เป็นต้นนะคะ ตัดสินในเรื่องของกรรมดีให้ผลคุณก็จะอยู่รอดปลอดภัยมีชีวิตที่สงบสุขมีครอบครัวที่สงบสุขมีทรัพย์สินบริบูรณ์มากมายการกินการอยู่ทุกอย่างเอื้ออำนวยอุดมสมบูรณ์พูนสุขไปหมดน่ะต้องบอกอย่างนี้เลย นะคะ แต่ว่าใครที่เคยกระทำผิด ในเรื่องของชู้สาวนะ ในเรื่องของชู้สาวในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะใช้อำนาจเกินขอบเขตนะใต้โต๊ะบ้างแหละอะไรบ้างแหละแบบนี้นะคะต้องระวังนะ กรรมกงกรรมกงเกวียนมันจะย้อนกลับเข้ามา บางคนเคยเป็นผู้มีอิทธิพลมาการก่อนนะแล้วก็ทำสิ่งที่ไม่ดีเอาไว้แบบนี้ทำให้เขาเจ็บใจเจ็บปวดเขาก็สาปแช่งเอาไว้ถึงเวลาดวงตกบุญหมดกรรมมันก็เข้าแทรกนะเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าแม่หมอพูดทุกคลิปเลยอะว่า ให้ทำบุญเยอะๆนะคะ สร้างบุญสร้างกุศลทุกวันมาดูต่อนะคะ ชีวิตคุณจะเป็นยังไงอีกนะจากนี้นะคะ เสือสมิง เสือสมิงนี่ก็คือการโดนทำร้ายได้โอ้ นอนลง พระพิรุณพญาต่อเงินต่อทองระวังนิดนึงนะชาวตุลนะคะแรงอยู่เหมือนกันเนาะ นะคะ <coughs> มีเสือสมิงขึ้นมาใบแรกนะไพ่ใบนี้เนี่ยนะคะ มันบ่งบอกถึงการถูกหลอกลวงนะหรือการถูกทำสิ่งที่ไม่ดีลับหลังแบบนี้ก็ได้การถูกทำร้ายก็ได้คุณไสยมนต์ดำก็ได้ นะแล้วติดกับไพ่นอนโลงด้วยนะคะเพราะฉะนั้น สร้างบุญบารมีแก้เคล็ดแก้ดวงนะคะ ไปปล่อยชีวิตสัตว์ก็ได้นะอันนี้ก็คือจะช่วยได้เร็วหน่อยนะปล่อยชีวิตสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยปูปล่อยวัวได้หมดเลยนะคะไปไถ่ชีวิตอย่างเงี้ยแล้วก็หรือไม่นะแต่สวดมนต์และนั่งสมาธิเนี่ยต้องทำทุกวันแล้วแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรแผ่เมตตาให้กับเทวดาประจำตัวให้ท่านมีบารมีแข็งแกร่งนะคะปกป้องคุ้มครองได้ แต่สำหรับบางคนบางท่านนะคะไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตของตัวเองแต่อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับของคนอื่นแล้วก็ได้เกี่ยวกับมรดกพินัยกรรมแบบนี้ก็ได้นะสำหรับคนที่มีบุญมีกุศลตัวคุณจะรอดนะคะแต่ว่าคุณจะได้เป็นทุกขลาภมา เป็นแบบนี้นะทุกขลาภได้ลาภจาก การสูญเสียแบบนี้ก็ได้ด้วยเป็นประกันบางคนเป็นเงินประกันครบกำหนดก็ได้นะคะมันขึ้นอยู่ที่คนนะแม่หมอถึงต้องบอกว่า พื้นฐานดวงพื้นฐานบุญบารมีแต่ละคนไม่เท่ากันต่อให้อยู่ลัคนาเดียวกันราศีเดียวกันนะคะ นะมันก็จะมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะ เนี่ยเป็นลักษณะนั้นไพ่เขาก็แยกออกมาให้เราเห็นนะส่วนคนที่สร้างบุญบารมีมาเนี่ยแม่หมอจะบอกว่าไม่ต้องกลัวเลยนะจะได้รับแต่สิ่งที่ดีๆจะได้รับเชิดชู รับการเชิดชูค้าขายดีค้าขายก็ดีนะเรียกว่า มีเงินมีกำไรอ่ะรุ่งเรืองเฟื่องฟูอ่ะมันเป็นลักษณะนั้น นะคะมีเกี่ยวกับในเรื่องทรัพย์สินที่ดินบ้านช่องแบบนี้ได้ด้วยนะ ไปเกี่ยวกับในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านช่องได้ นะ <coughs> จะเวทพระชัยมงคล มาดูกันต่ออีกหนึ่งสำรับนะคะมาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไร บางคนซื้อบ้านขายบ้าน ซื้อรถขายรถ อ๋อบ้านอย่างเดียวสิอ๋อมีรถด้วยอ่ะได้นะคะเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถมีเกณฑ์การซื้อการขาย ได้เงินเยอะด้วยนะเนี่ยนะคะอุดมเลยติดกับไพ่พระแม่โพธิ์ศพอ่ะมาดูกันต่ออีกสำรับหนึ่งนะคะสำรับนี้จะบอกอะไร ถอดจิต หลุดพ้น ห้ามเข้าใกล้ บริวารนาทีทอง <coughs> <coughs> บุญกุศลจะช่วยให้คุณหลุดพ้น จากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย นะคะ จะช่วยให้คุณหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายแบบนี้นะ หลุดพ้นจากมัจจุราชแต่ต้องสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยเงื่อนไขของไพ่มันจะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมผู้ชายใส่เสื้อสีขาวนะคะบ่งบอกถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นนะคะก็คือบ่งบอกด้วยบุญบารมีวาสนานั่นแหละนะที่จะนำคุณให้หลุดออกจากจุดนี้ไปได้ แบบนี้เป็นต้นคนใกล้ตัวนะคะบางคนบางท่านก็ไม่ควรที่จะไว้ใจมากนักแม่หมอบอกเลย นะคนใกล้ตัวแบบมากๆอ่ะ นะต้องระมัดระวัง นะคะ อีกอย่างหนึ่งคุณมีโชคแบบฟลุกๆด้วยมีโชคกระทันหัน <laughs> มีโชคกระทันหันนะคะเป็นพวกนาทีทองอ่ะนะต้องไวนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะต้องได้เลยอะไรแบบนี้ถ้าช้าอดนะมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภตรงนี้ด้วย อ่ะมาดูกันต่อนะคะ <coughs> จะเป็นยังไงอีก ปวดศีรษะชีวิตน่ะมาอีกแล้วว่า ตัดขาด คู่บุญ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะนี่คือการโดนทำโทษได้เนาะ อันนี้คือชีวิตนะคะการเกิดเวียนว่ายตายเกิดการเกิดใหม่แบบนี้ก็ได้บางคนเกิดในภพเดิมแต่บางคนเกิดในภพใหม่มีนะเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องแบบ น่ากลัวหรืออะไรนะมันเป็นเรื่องธรรมชาติด้วยซ้ำ นะคะไม่ใช่เรื่องไม่เป็นมงคลหรืออะไรนะแม่หมอทายตามไพ่ นะคะ เนี่ยมันเป็นลักษณะนั้นก็สร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้มากๆเนาะ แต่บางคนบางท่านเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยนะมีปัญหา นะคะ ความเจ็บปวดการ ตัดขาดกันหรือหันหลังให้กันน่ะอย่างที่แม่หมอบอกไปนั่นแหละนะ ก็เป็นลักษณะนั้นก็มีเกณฑ์ ที่จะ เป็นแบบนั้นได้เช่นเดียวกัน นะคะ พอมาเจอเรื่องอย่างนี้แม่หมอก็ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรเท่าไหร่เนาะ <laughs> ไม่ค่อยอยากจะลงลึกนั่นแหละนะคะ เป็นไปได้ มาดูกันต่อนะคะ แต่คนที่ทำบุญสร้างกุศลมามากเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเนาะชีวิตจะเจอแบบแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ บุญกุศลปกป้องคุ้มครองดีมากๆเลยแหละนะมาดูกันต่อค่ะ ชโลมใจ ช่วงนี้ขอพรดีนะ ขอพรประสบความสำเร็จนะคะ เด่นปรับตัวเก่งนะ มีเรื่องให้ต้องปรับตัวนะคะ มีการถูกผลักดันนะคะ ผลักดันให้ไปโดดเด่นน่ะ มันจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ อยู่เบื้องหลังก็จะมาอยู่เบื้องหน้านะ จะปรับตัวกับกลุ่มใหม่สังคมใหม่ๆนะ คุณต้องปรับตัวนะ เพราะบางครั้งเราอาจจะมีอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่น แบบนี้ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดหรือใดๆก็ตามนะ ช่วงนี้ขอพรจะประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยชัยให้พรคุณแบบนี้เป็นต้นนะ อาจจะต้องมีการปรับกับอะไรหลายๆอย่างเลยแหละนะ สำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะไปเจอในสิ่งที่มันเข้ากันไม่ได้แบบนี้เนาะ ก็ต้องใช้การปรับตัวใช้เวลาสักระยะหนึ่งแบบนี้นะ โอเค ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รวมไปถึงคอมเมนต์ ขอให้คุณมีความสุขและโชคดี สวัสดีค่ะ